สวัสดีเจ้า สวัสดียามเจ๊านะเจ้า อันพามาชมดอกเอื้องจ๊างน้อยนะเจ้า อันนี้บานพะล่อแพะแล่นะเจ้า สีม่วงอ่อนๆนะเจ้า ที่ฮ้องว่าดอกเอื้องจ๊างน้อย ก็คือหน้าตาเป็นจ๊างนะเจ้า ตอนที่ยังตุ่มๆเนาะ เนี่ยค่ะ จะมีงวงนะคะ งวงน้อยๆเนี่ยเห็นไหม เหมือนเศียรช้างอะค่ะ ก็เลยเรียกดอกเอื้องช้างน้อยเนาะ ตามลักษณะนะคะ แล้วเวลาบานมาแล้วก็เหมือนดอกเอื้องทั่วไปนะคะ มีกลีบทั่วไปเนาะ แต่มีกลีบก็ยังมีงวงนะเพื่อนๆสังเกตได้ <laughs> เขาจะมีงวงเห็นไหม ลักษณะงวงเนาะ เหมือนช้างอะค่ะ เหมือนเศียรช้าง เนี่ยค่ะ เหมือนเศียรช้างเนาะ แต่ตอนตุ้มๆเหมือนเศียรช้างมากกว่านะคะ ดอกเอื้องช้างน้อยเป็นดอกกล้วยไม้ป่านะคะเพื่อน เอามาไว้ที่บ้านมีอยู่ต้นเดียวเนาะ น่าฮักนะคะ น่าฮักนะจังเห็นไหม ถ้าพอเขาตูมใหญ่ๆเนาะ ก็เหมือนเศียรช้างใหญ่ๆนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยสปอร์แล้วก็รากเหมือนกันนะคะ รากเขาก็เดินขึ้นไปนั่นก็คือเป็นดอกเอื้องช้างน้อยหมดเลยค่ะ ตอนแรกอันนึกว่าหางกระรอกนะคะ หางกระรอกชูช่อแล้วนะคะ แต่ยังไม่บานเนาะ เต็มเลยค่ะกอเนี้ย มีหลายสิบช่อเลยค่ะ แล้วทนมากๆเลยค่ะ อยู่ได้หลายอาทิตย์เลยนะคะ ได้ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ ถึงจะร่วงโรยเนาะ เดี๋ยวอันพามาดูดอกเอื้องสายค่ะ <laughs> อันนั้นสายของแท้ค่ะ คนอื่นเขาดอกไปหมดแล้วค่ะ อีกต้นหนึ่งยังไม่ดอกค่ะ อันนี้ดอกเอื้องสายนะคะ ชูช่อเต็มเลยนะคะเนี่ย ขาวโพลนเลยค่ะ ดอกเอื้องสายของแท้นะคะ เพราะว่าเพื่อนๆเขาดอกไปหมดแล้วนะ ตัวเองเพิ่งดอกนะคะ เนี่ยค่ะ สวยระยะดีเนาะค่ะ ดอกเอื้องป่ามาปลูกบ้านเนาะ นี่พอเขาได้ฝนนะข้างบนเห็นไหม ชูช่อเป็นใบสีเขียวนะคะ เวลาฝนตกนะมอสก็ขึ้นเต็มต้นลำไยเนาะ อันนี้เอามาปลูกบนต้นลำไยนะคะเพื่อนๆ อ่าส่วนเอื้องผึ้งของเราก็ อ่าโรยราไปหมดแล้วนะคะ หมดฤดูกาลนะ ดอกเอื้องผึ้งออกดอกหน้าแล้งนะคะ ส่วนดอกนี้ก็บานทนทนเหมือนกันนะคะเพื่อนๆที่เราเปลี่ยนกระถางเนาะ อันนี้ก็เป็นกล้วยไม้ป่าชนิดหนึ่งเหมือนกันค่ะ สีม่วงอ่อนๆนะคะ ดอกทนมากๆนะเพื่อนๆ สามอาทิตย์ผ่านไปยังไม่โรยรานะคะ อันนี้ก็เป็นดอกเอื้องป่าอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ อันนี้ไม่ได้เอามาปลูกนะคะ เขาออกเองนะคะ ดอกก็จะเป็นลักษณะสีน้ำตาลนะคะ แต่ทนนะคะ ดอกชนิดนี้นะคะ น่าจะออกหลายวันแล้วนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นสีน้ำตาลเนาะ อันไม่ได้มาดูนะคะ ดอกชนิดนี้จะทนเหมือนกันนะคะ อันเคยเห็นตั้งแต่เด็กนะคะ แต่สีเขาก็นะคะ สีเขาเรียกนะ สีน้ำตาลหรือว่าสีเลือดนกนะคะ สวยเนาะ อันนี้ก็ดอกกล้วยไม้ป่าชนิดหนึ่งนะคะ ดอกหน้าแล้งนะคะ ช่วงหน้าแล้งนี้เราจะเห็นกล้วยไม้ป่าทั่วไปเนาะ อันนี้เอื้องสายอยู่ในตรงนั้นช่อหนึ่งนะคะ